ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับพี่หมีรีวิวไพ่นะครับ วันนี้เป็นเทปที่ สิบห้า นะครับผม ก็เปลี่ยนบรรยากาศกันนิดหนึ่งนะครับ มาดู Oracle กันบ้าง ทีเนี้ยในโลกของไพ่ยิปซีเองเนี่ยมันจะมีอยู่ สอง พวกด้วยกันนะครับ พวกหนึ่งเนี่ยเขาจะเรียกว่าพวก Tarot นะครับ อีกพวกหนึ่งเนี่ยจะเรียกว่า Oracle การทำงานของเขาเนี่ยมันก็ไม่ได้แตกต่างกันนะครับ Tarot เองเนี่ยมันจะประกอบไปด้วย Major ยี่สิบสอง ใบ แล้วก็ Minor อีกประมาณ ห้าสิบหก ใบนะครับ ก็ทำนายตามลักษณะของ Waite Rider อาจจะมีมากมายหลายชุดด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นอ่าอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ เขาจะเขียนตรงหน้ากล่องของเขาเลยว่าเป็น Tarot นะครับ เวลาที่เราจะไปดูไปซื้อเนี่ยสังเกตเลยถ้าสมมุติว่าปกตินะ พวกปกติทั่วๆไปเขาจะเขียนเลยว่า Tarot นะครับเขาจะเขียนเลยว่า Tarot นะครับ พวกนี้จะอ่านแบบ Waite Rider หมดนะครับ หรือไม่อย่างอันเนี้ยเขาก็จะเขียนว่า Tarot of เห็นไหมครับ เขาจะอ่านเป็นลักษณะของ Waite Rider ทั้งหมดนะครับ แล้วก็เราก็ได้เรียนรู้กันเรื่องเกี่ยวกับ Rider Waite กันนะครับ ผมเองก็สอนไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าใครสนใจเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนรู้เกี่ยวกับไพ่ยิปซีเนาะ ก็สามารถที่จะดูช่องนี้นะ ก็ทำให้ดูทุกๆวันนะครับ แล้วก็มีตัวอย่างของไพ่แต่ละชุดมาให้ดูกันนะครับ เผื่อที่จะสนใจเป็นเจ้าของนู่นนี่นั่น ก็ไปหาซื้อเองได้นะครับ Tarot เองเนี่ยครับใช้เขาเขาใช้คอนเซปต์ของดั้งเดิม อียิปต์ดั้งเดิม ยิปซีนู่นนี่นั่นนะครับ ลองไปอ่านประวัติดูนะครับ ประกอบด้วย Minor Major Major ก็ตั้งแต่ The Fool จนถึง The World ถูกไหมครับ เขาก็บรรยายถึงเริ่มต้นจนถึงจุดจบ ถึงจุดที่ประสบความสำเร็จนะครับ แล้วก็มีไพ่ Minor เป็นถ้วย เป็นดาบ เป็นเหรียญ เป็นคทามาประกอบในนั้น บางทีเราก็ต้องไปจำว่า เอ๊ะ ใบนี้คืออะไร ใบนี้คืออะไร หรือถ้าไม่จำเราก็ต้องใช้ลักษณะของการที่มองด้วยจินตนาการนะครับ มองด้วยจินตนาการในการมองภาพเข้าไปแล้วตีความออกมาตามคำถามที่ได้ถามเข้ามานะครับ วันนี้เองนะครับเป็น Oracle เราเรียกว่าเอ่อ Oracle เองเนี่ยมันจะเป็นอีกบริบทหนึ่งของพวกไพ่พวกนี้นะครับ เขาจะเป็นอะไรที่สร้างขึ้นมาโดยเฉพาะเจาะจง จะเป็น Love Oracle เนาะ จะเป็นเอ่อ Money Oracle หรือจะเป็นอย่างเงี้ยกาลี Oracle นะครับ ก็เกี่ยวกับเจ้าแม่กาลีเลย กวนอิม Oracle หรือจะเป็น Sacred Forest Oracle ก็เกี่ยวกับเรื่องของอะไรอะที่เราแบบว่าศรัทธาพลังแห่งการศรัทธาอะไรประมาณพวกนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีมากมายตามจุดประสงค์ของการที่เขาได้ทำไพ่ออกมานะครับ เราก็สามารถที่จะเลือกซื้อได้ว่าเราชอบอะไร แล้ว Oracle เองเนี่ยถามว่าการอ่านน่ะยากไหม ก็ไม่ได้ยากมากมายนะครับ บางทีเนี่ยเราต้องดูคู่มือของเขานะครับ หลักสำคัญที่สุดเลย เวลาที่เราซื้อ Oracle มา เราต้องดูคู่มือของเขา อย่างวันนี้ที่จะมามา present เลยนั้นจะเป็น Believe in Your Own Magic Oracle Deck นะครับของ Amanda Leverett นะครับผม Artwork ก็ by Janina นะครับผมก็จะเป็นอะไรที่แบบว่าดูบางๆนิดหนึ่งนะครับเขาจะเป็นเรื่องราวของผู้หญิงนะครับ เป็นเรื่องราวของ The Princess ทั้งหมด สาม Princess ด้วยกัน มีทั้ง Princess มี Witch แล้วก็มี Mermaid นะครับไพ่ของ Oracle เองก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเท่ากัน บางชุดคุณจะเห็นเป็นร้อยเลย อย่างตัว Tea Time มีเป็นร้อยนะครับ ชุดน้ำชา หรือบางทีไปเจอ Love Oracle สามสิบ ใบ ยี่สิบ ใบนะ อะไรแบบนี้กาลี Oracle เนี่ยกี่ใบ คือก็คือไล่มันไปเรื่อยๆนะครับ แล้วแต่จุดประสงค์ของคนสร้างนะครับ อย่างของอันนี้ Believe in Your Own Magic นะครับของ Amanda เนี่ยมีทั้งหมด สี่สิบห้า ใบนะครับอ่าเราลองเปิดกล่องออกมาราคาของเขาก็คืออยู่ที่ประมาณสักอ่าดูราคานะครับ ก็ไม่แรงเท่าไหร่นะครับ เป็นอะไรที่แบบดูสวยๆนิดนึงเนาะเจ็ดร้อยยี่สิบห้า อะไรประมาณนี้นะครับอ่ะเปิดเข้ามาปุ๊บเนี่ยคุณก็จะเจอเลยว่าคู่มือนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดในการที่จะอ่าน Oracle เนี่ยอยากให้มือใหม่นะครับ อ่านตรง Introduction นะครับ อ่านตรง Introduction ว่าเขาทำไพ่ Oracle ชุดนี้ขึ้นมาเพื่ออะไรนะครับ จุดประสงค์ของเขาเป็นอย่างไร วิธีใช้บางทีเราอาจจะเปิดผ่านไปก็ได้นะครับ เราอ่านแค่ intro ของเขานะครับ ถ้าสมมติว่าชำนาญละเราก็อ่านแค่ intro เนาะว่าทำไมอะไรยังไงประมาณนี้นะครับ แล้วพอเป็นพวกนี้เราก็เริ่ม แต่ภาษาของเขาที่ใช้ของเล่มนี้ผมว่าอ่านง่ายสบายตานะครับ ตัวหนังสือไม่แบบว่าเบียดจนเกินเกินไปนะครับผมก็แล้วก็จะมีวิธีการวางของ Oracle ต่างๆ เขาจะแบ่งไพ่ชุดนี้ออกเป็นทั้งหมด สาม เซตด้วยกันก็คือเป็นเซตของ Princess Card นะครับ สี่สิบห้า ใบนะครับเขาก็จะมีเรื่องเล่าต่างๆ นานานะอะไรประมาณนี้นะ เสร็จแล้วจาก Princess Card เขาก็จะไปเข้าสู่ในส่วนของ Witch Card นะครับก็คือพวกกลุ่มแม่มดนะเป็นแม่มดฝึกหัดประมาณนี้ แล้วก็ไปที่ Mermaid Card นะครับ ทั้งหมดก็คือ สาม พวกด้วยกันนะครับ ประมาณนี้แต่อารมณ์ของไพ่เนี่ยนางไม่ได้แบบ pure slender นะ นางจะดูแบบว่ากลมๆนิดหนึ่ง เพราะนั้นไพ่ชุดนี้ผมมันก็เลยตั้งชื่อว่า อีอ้วน อ่าเนาะตั้งชื่อว่าอีอ้วนก็ได้ได้มาประมาณเนี่ยพฤศจิกาปี หกสาม ประมาณนี้นะครับผมอ่ะหน้าไพ่ของเขานะครับ เป็นลักษณะแบบนี้พอเปิดขึ้นมาไพ่แต่ละชุดก็ไม่ใช่ว่าจะเท่ากันนะ ไม่ใช่ว่าจะมีขนาดเท่ากัน บางชุดก็แบบโอ้โหกระชับถนัดมือบางชุดก็แบบว่าโอ้โหใหญ่เหลือเกินนะครับ อย่าง Oracle บางบางชุดเนี่ยนี่คือดูดูฝ่ามือ ใหญ่กว่าฝ่ามืออีกอะ ใหญ่กว่าฝ่ามืออีกอะนะครับ ถ้าไปเปรียบเทียบกับพวกที่เป็นเอ่อ ตัวนี้ เนี่ยคนละเรื่องเลยนะครับ คนละเรื่องกันเลย นะใหญ่แบบบดบังบดบังชีวิตมากนะครับ ใหญ่มากนะครับ บางทีแบบว่าจับก็ไม่ถนัดนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ บางทีบางคนก็บอกว่าโอ้โหมันจับยากจับยากจับเย็นนะครับสับก็สับยากมากนะครับ เพราะว่าไพ่มันใหญ่มากนะครับ เวลาสับก็ต้องแบบ ประมาณนี้สับเร็วก็ไม่ได้ เดี๋ยวมันจะกระจายหมดนะครับเนาะเพราะนั้นนี่คือ Oracle แตกต่างกันแต่ละชุดไม่เหมือนกันนะครับ แล้วดูครับเขาก็จะเป็นมงลงนะครับ ข้างหลังภาพเขาก็จะเป็นหลังไพ่จะเป็นมงลงสวยงามนะแล้วก็เคลือบด้านใช่ไหมครับ เคลือบด้านด้านนิดหนึ่งนะครับ แล้วว่าด้านหน้าก็จะเป็นรูปแบบกราฟิกที่ดูสวยงามนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คือเป็นไพ่ที่ผมใช้แล้ว เพราะฉะนั้น สี่สิบห้า ใบจะสลับไปสลับมานะครับ แต่เขาแบ่งออกเป็น สาม part ด้วยกัน ก็คือ part ของ Princess Witch แล้วก็ Mermaid นั่นเองนะครับ ในตัวไพ่เองของ Oracle ก็ ไม่ได้มีอะไรที่เหมือนกันทุกชุดนะครับ อย่างชุดนี้ของ Amanda เขาทำออกมาเนี่ยให้ believe in your own magic นั่นหมายถึงความมั่นใจในตัวเองนั่นแหละนะครับ บางทีผู้หญิงอ้วนอ่าผู้หญิงอ้วน ผู้หญิงที่ดูอวบๆเนาะเขาอาจจะแบบว่าดูแพ้ทางพวกที่แบบว่าไม่มีจะกินใช่ไหมครับ ประมาณนี้เนาะก็อย่าไปสนใจ เพราะถือว่ากว่าจะกินมาได้เท่านี้เนี่ยเสียเงินเสียทองไปเท่าไหร่แล้วนะต้องคิดอย่างนี้นะครับเขาก็เลยบอกว่า believe in your เนาะ honor magic นั่นเองนะครับอ่ะเนาะไพ่มันก็จะมีแบบว่าเป็นรูปเสร็จแล้วก็จะมีแบบ fish เนาะแบบ slow down celebrate yourself นะครับ beach fire นะครับก็ประมาณแบบว่า stand up for yourself คือมันอาจจะมีบางทีก็จะไม่มีอะไรเลยนะครับ มีแต่รูป ไม่มีคำแปล บางทีก็จะมีคำนิยาม แล้วก็มีสร้อยท้ายมานิดนึง มีคำอธิบายเล็กๆ ให้ดูพอสวยงามนะครับไพ่ใบนี้ถือว่าหน้าไพ่สมบูรณ์ดีนะครับ แล้วก็มีตัวเลขด้วยนะครับ ตัวเลขบางทีเราใช้โหราศาสตร์ไทยเนาะโหราศาสตร์เกี่ยวกับตัวเลขในการที่จะมาใช้ก็ได้นะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าคนสร้างเนี่ยเขาสร้างมาในรูปแบบที่ว่า สัมพันธ์กับตัวเลขไหม เช่น สอง สาม อ่ะสอง สาม เขาบอกว่ามันเป็นเรื่องของหมาอะไรหมาหยอกไก่นะครับ confident is come with the time and the practice นะครับ เป็นผู้หญิงคนนี้ที่แบบว่า เฮ้ย จะต้องแบบ confident มั่นใจว่ะ ใช่ป่ะ มันเป็น time แบบว่าที่จะต้อง practice นู่นนี่นั่น สอง สาม กลายเป็นหมาหยอกไก่ อ่ะ อย่างเงี้ย เพราะนั้นบางทีมันก็อาจจะแบบเนาะ justice is Coming นะครับ สองเจ็ด สองเจ็ด ก็คือเรื่องที่แบบว่าเรื่องข้อบังคับอะไรประมาณนี้เนาะกฎเกณฑ์ข้อบังคับอ่ะอาจจะดูจากรูปแล้วอาจจะใช่อยู่นะครับ เป็น wish นะครับ justice in the coming นะครับ อันนี้อะไร สามสาม สามสาม จริงๆ เขาบอกว่าไม่ไม่ต้องไปเจอใครนั่นกลายเป็นนัทเกียนะ Focus on here and now นะครับ อันนี้คือ Tower เบอร์ สาม เลยเนาะ เพราะนั้นบางทีตัวเลขก็อาจจะไม่ได้สัมพันธ์นะครับ Unplug and relax for your spell นะครับ go go เนาะประมาณนี้เนาะเพราะคือดูหน้าไพ่ของเขาแล้ว โอ้โห มีความสวยงามนะครับ Treat your body like the parade is it นะเห็น parade ไหม แล้วอันนี้เหมือนอะไรไหม เหมือนเออเนาะคล้ายๆ parade เหมือนกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ Red forgive สีแดงอ่าสีแดงอาจจะสื่อสารถึงเรื่องของความปรารถนา แต่ทำไมต้อง forgive ด้วยนะครับ ประมาณนี้เนาะ voyage การเดินทาง you already have all the answer นะครับ ก็เป็นเรื่องของเรื่องราวของ The Mermaid นะครับ The Dragon slay them all นะครับ ก็จัดการพวกมันให้สิ้นซาก The wing you never need the wing to fly คุณไม่จำเป็นต้องบินได้เหมือนใครเขาเนาะอ้วนขนาดนี้เนาะยืนแป๊บเดียวแผ่นดินก็สุดแล้วนะครับ Lioness นะครับผม Lioness นะครับ you are earn on your strip นะครับผม อันนี้คืออะไรครับ Sun paint the sun back into your sky โอ้คล้ายๆเพลงของพี่อัญญาเลยนะ อันนี้ the star ครับ you can manifest your every wish นะครับผม expectation นะครับ don't seek anyone approval นะครับ ก็คือไม่ต้องไปคาดหวังอะไรมากมาย The garden something lovely with the girl from this นะครับผมประมาณนี้เนาะอ่า the castle นะนี่ก็ปราสาทเหมือนกัน it's time for the healing not war เนาะเห็นแบบโอ้โห castle มันพังทลายหมดนะครับ The throne นะครับผมบัลลังก์บัลลังก์ the we together the call your deserve นะครับผมประมาณนี้เนาะ Lavender surround yourself with the love เนาะก็คือบรรยากาศประมาณนี้ morning the world wait you นะครับผม the Sunday the do it for you นะครับ storm นะครับผม everything every hurricane come to an end นะครับผมบางสิ่งมาเดี๋ยวมันก็ไป Gray นะครับ ending are inevitable นะครับ inevitable นะครับ future นะครับผม think first before you judge นะครับ starship spaceship นะครับ don't be afraid to sing นะครับอ่า homeward นะครับผม take yourself out on a date นะครับผมนี่ universe นะครับ we are just stardust ฉันเองก็เป็นแค่ฝุ่นละออง ประมาณนี้ protest นะครับผม start a revolution นะครับ evil queen นะครับ evil queen นางราชินี snow ใช่ไหมครับ you're the sugar not so แปลว่าไม่หวานมากนะ ประมาณนั้นนะ Princess นะครับ you can be your own knight คุณมีดาบของคุณอยู่ หรือว่านางยังไม่ตอนเนาะประมาณนั้น The Phoenix ครับ how that for happily ever after นะครับ sword นะครับผม make the change นะครับ ถือดาบออกมาเพื่อตัดเส้นผมของตัวเองเพื่อการเปลี่ยนแปลง Library นะครับ take control of your honor อะไรเนี่ย narrative narrative นะครับ villain นะครับ you can away revise the sorry นะครับผมเนาะ cover release your guilt นะครับ three let them go เนาะ let it be นั่นเอง moral be your honor first priority flower be honest with your yourself นะครับ right how don't rob your what นะครับผม escape please นะครับ escape please นั่นเองแล้วก็ escape นั่นแหละนะครับ come home to yourself potion นะครับ remember to practice self love นะครับ Tron นะครับผม your potential is endless นะครับนี่คือไพ่ใบสุดท้ายของเขานะครับแล้วก็ shark swim away from this situation หนีออกไปจากพวกฉลามร้ายให้ได้ raindrop นะครับผม take a chance on them นะครับฝนตกอย่าเป็นเจ้าสาวที่กลัวฝนนะครับประมาณนี้เห็นไหมครับไพ่ สี่สิบห้า ใบออกมาแล้ว น่ารักไหมครับ น่ารักสวยสมนิยมหมายนะครับผมอ่ะวันนี้เราลองมาดูกันครับว่าถ้าวันนี้อารมณ์ของคุณจะเป็นอย่างไร โดยใช้ไพ่อีอ้วนนี่แหละนะครับ หรือ believe in your own magic ดีกว่านะครับ ผมเรียกเขาว่านางนางอ้วนนะครับ เพราะว่าไพ่เขาดูน่ารักนะครับ แม้ว่าจะอ้วนแต่นางก็น่ารักนะครับ ประมาณนี้เนาะอันนี้ก็คือการรีวิวไพ่นะครับ ใครชอบไพ่ชุดนี้นะครับ เขาทำงานอย่างไร เขาก็ทำงานตาม Oracle ของเขาเลย โดยการทำนายแบบ Oracle เราก็ใช้คำพูดใช้หน้าตา ใช้รูปภาพ จินตนาการ แล้วก็คำนิยามที่อยู่บนหน้าไพ่ของเขานั่นแหละ ในการที่จะสื่อสาร เช่น คนเกิดวันจันทร์นะครับ คนเกิดวันจันทร์วันนี้คุณรู้สึกอย่างไรอ่ะคนเกิดวันจันทร์วันนี้เป็นวันศุกร์คุณรู้สึกอย่างไร Throne นะครับ Be together the crown you deserve นะครับ ก็คือการแบ่งปันนั่นเองนะครับ แม้ว่าบัลลังก์นี้อาจจะเป็นบัลลังก์ที่ยิ่งใหญ่ แต่เราควรจะแบบว่าอยู่ด้วยกันสามัคคีกัน เพราะฉะนั้นคนที่เกิดวันจันทร์วันนี้รู้สึกว่าวันนี้ดูสามัคคีดูสามัคคีดูที่แบบว่ายอมอ่อนให้กับคนอื่น ไม่ยอมที่จะขึ้นบัลลังก์อยู่เพียงคนเดียวเนาะก็เป็นการแบ่งปันนั่นเองนะครับ คนเกิดวันอังคารครับ คนเกิดวันอังคารวันนี้อ่ะลองดูสิครับ คนเกิดวันอังคารวันนี้จะเป็นอย่างไรอ่า Sunday นะ do it for you เนาะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อตัวคุณเองนะครับ ออกไปตากแดดบ้าง ออกไปใช้ความรู้สึกของตัวเองนะอย่าให้ใครมากดขี่อารมณ์ของตัวเองรู้สึกอยากจะปลดปล่อยบางสิ่งบางอย่างของตัวเองออกมา คนเกิดวันพุธครับเนาะเขาบอกว่าไพ่ชุดนี้มันเป็น believe in your own magic เพราะฉะนั้นคุณมี magic ผู้หญิงทุกคนผู้ชายทุกคนมี magic ของคุณ ไม่ใช่ว่าผู้ชายจะใช้ชุดนี้ไม่ได้นะครับ ใช้ได้เหมือนกัน เราก็ใช้นี่แหละนะนิยามตรงนี้เข้าไป คนเกิดวันพุธครับ คนเกิดวันพุธวันนี้ถึง not to เกียร์นะครับ focus on the here and now เนาะอย่าไปสนใจเรื่องอื่นนะครับเนาะให้สนใจในเรื่องของ คู่สนทนาของตัวคุณเองนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้คนที่เกิดวันพุธอาจจะมีเรื่องที่จะต้องเจรจา มีเรื่องที่จะต้องพูดคุย มีการเจรจาในเรื่องของสิ่งต่างๆ เพราะฉะนั้นให้ใช้สมาธิเพ่งเข้าไปในสิ่งที่คุณกำลังคุยอยู่ อย่าไปสนใจเรื่องอื่นให้โฟกัส on the here and now นะครับ คนเกิดวันพฤหัสครับ คนเกิดวันพฤหัสวันนี้เป็นอย่างไรครับ คนเกิดวันพฤหัสนะครับ ไพ่ดูง่ายไหมครับ แล้วเนี่ยนะครับ you have earned all your stripes นะครับ ไม่ต้องไปสนใจอะไรมากมาย คนเกิดวันพฤหัสวันนี้อาจจะแบบว่าดู lonely lonely นะครับ ก็คือดูนั่งสบายนั่งชิลอ่านหนังสือไปเนาะปลาวาฬมันจะทำให้น้ำกระเพื่อมขึ้นมาเท่าไหร่ ไม่ต้องไปสนใจ นั่งตากแดดตากลมเนาะดูแบบว่า อือหือ นะ ไปกินปลาวาฬตัวเมียมาหรือเปล่าเนี่ยนะอ่ะคนเกิดวันพฤหัสเองก็คือแบบว่า you have earned all your stripes นะครับทำทุกสิ่งอย่างที่ตัวเองคิดว่ามันถูกทุกสิ่งทุกอย่างที่ว่ามันสบายสบายสร้างความแบบสบายใจให้กับตัวเองได้ไหมอ่าถ้าเราแปลคำว่า stripes ไม่เป็นเราดูอารมณ์ไพ่นะครับ ประมาณนี้คนเกิดวันศุกร์ครับ คนเกิดวันศุกร์นี่เลยครับ เป็นอย่างนี้นะครับ คนเกิดวันศุกร์อ่าดูสิครับเป็นอย่างไรเอ่ยนะคนเกิดวันศุกร์นั้นคือ escapist นะครับ come from to yourself นะก็เออคนเกิดวันเท่าไหร่จันทร์อังคารพุธพฤหัสและศุกร์ศุกร์นะครับ ก็อย่างที่บอกครับก็คือเป็นลักษณะของการ come home to yourself นะครับกลับมารักตัวเองหนีจากเรื่องวุ่นวายวุ่นวายใจประมาณนั้น แล้วไปดูคนเกิดวันเสาร์ครับ คนเกิดวันเสาร์นี่เลยครับ The Tower ครับ Unplug and relax for the spell นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไปดูคนเกิดวันอะไรเอ่ย วันอาทิตย์ละกันนะครับ Tower นี่ก็บอกว่าทำอะไรก็ได้ relax ตัวเองไป อย่าไปสนใจอะไรมากมายนะวันนี้อาจจะแบบโยคงโยคะ คนเกิดวันอาทิตย์ครับ Garden something lovely will grow from this นะครับ ก็คือรักสิ่งที่จะทำแล้วก็ดูแลสิ่งต่างๆ รักโลก รักคนรอบข้างประมาณนี้นะครับ นี่คือไพ่ในชุดของตรงนี้นะครับ วันนี้จบแค่นี้ก่อนนะครับ พอดีมีสายเข้านะครับ ใครอยากถามอะไรเข้ามาเดี๋ยวจับไพ่ให้ สวัสดีครับ